นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่นัท Channel ในช่องพี่นัท Channel นะคะ FC วัน
ช่องบอเบียด้วยนะครับ
ครับ วันนี้พี่นัทก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องคิวเต้แอดมินเพจพี่นัทนะครับ
อ๋อ พี่บัวซื้อเลขเบียร์แล้ว นะหนึ่งใบ
อ๋อ
นะคะ ตอนนี้พี่นัทกำลังจะวิดีโอคอลโทรหาคิวเต้นะคะ FC เนาะ
อืมเกิดอะไรขึ้นพี่
คุณยายคิวเต้เสียเราก็
อืม
จะโทร เพราะว่าตอนนี้น้องอยู่พิษณุโลก
พิษณุโลกอ๋อ
นะครับ
อืม
เราจะเจอหน้าคิวเต้ไหม
ดูโกกิ
จ้า
ห่วยเขาคือรอแท้เลย
หล่อบออันนี้คือแอดมินเพจพี่นัทนะครับ
อืม มา
ติดบอสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับ อนุญาตเปิดกล้องนะครับ
อ๋อขับรถอยู่พี่
อ๋อขับรถอยู่
อยู่พิษโลก
อ๋ออยู่พิษณุโลกอ่ะงั้นก็ได้ยินแต่เสียงเนาะ ตอนนี้พี่เบียร์ก็อยู่กับพี่นัทนะ
มีพี่เบียร์บ่าวเบียร์ธาตุพนมพี่นัทชา
อ๋อ เบียร์อยู่เหรอ
ครับ
แนลไทยอุดรเดอร์กูติ๋วสาบ้านนา
เออ ใช่นะคะ
ครับ
สวัสดีพี่เกเต้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมซื้อหลีดไปจัดการให้ครับเดี๋ยวยังไง
ค่ะไม่เป็นไร ไม่ต้องซื้อหรีด เอาเงินนั้นไปถวายพระหรือทำประโยชน์อย่างอื่น ซื้อพวงหรีดไม่มีประโยชน์
ทำตามที่เห็นความสมควรตามเหมาะสม
เออเนาะ เนาะ
อืม
โอเคไหม
ได้ครับพี่ขอบคุณที่พี่นะ
ได้ ครับขอบคุณคิวเต้มากที่ดูแลพี่นัท
ครับ
พี่นัทก็ช่วยได้แค่นั้นเนาะ
ได้พี่เหนื่อย
พี่นัท
เหนื่อยมากเลยเนี่ยเลยทำงานมาก็ขับรถกลับเลยข่าวร้ายโอ้
โอ้ย
อืม
ยุ่ง
ครับ พี่นัทขอแสดงความเสียใจด้วยกับคิวเต้เนาะ พี่ขับรถดีๆนะ
ครับ
ขับรถดีๆนะ
ครับพี่
ครับ
ดูแลตัวเองด้วยครับพี่
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สู้ๆเด้อ
สู้ๆเด้อ
ครับขอบคุณครับพี่เบียร์
เรียนก็เสียใจ
ครับ
ครับ
ด้วย
ครับ
ครับ
นะคะ
นะขับรถเด้อ
เออ
ครับ
ขับรถครับ
ครับสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภั
โอเค
ครับ
แค่นี้เนาะ
ย
เดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะ ทำงานไปไม่ต้องห่วงพี่นัท
พี่นัท
เดี๋ยวพี่นัทจะพูดเบาลง โอเคไหม
ไม่เป็นไรพี่ตามสไตล์ของพี่อะ
โอเค
ทำดีที่สุดพี่
โอเค ขอบคุณค่ะ
สไตล์พี่ยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับเป็นตัวของตัวเองนะพี่
โอเค เป็นตัวของตัวเองเนาะ ไม่ต้องเบา
ครับพี่ผมชอบพี่ตรงนั้นเลยพี่จะทำอย่างอื่นผมก็ไม่ชอบพี่
<laughs> ไม่ต้องเบา โอ้ ทำอย่างอื่นผมืก็ไม่ชอบพี่
อ ม
ผมชอบพี่เสียงนะ
พี่พูดเบาผมก็ไม่ชอบพี่อีกอะ
โอเค โอเค ได้ งั้นพี่ก็จะทำแบบตัวของตัวเอง
ใช่พี่ครับผมชอบพี่ยังไงก็ไม่ชอบอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ปัญหาพี่
เขิน
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอา
อ้าว
ขอบคุณครับพี่นัท
เอา
ครับขอบคุณมาก
ครับสู้ๆเด้อ
สู้ๆเด้อขับรถ
เบียร์ครับครับ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับพี่เบียร์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
พี่เพชรมีอะไรพูดกับน้องไหม
ครับ
เดี๋ยวมาสอบ
ดูแลตัวเองด้วยเด้อ สู้ๆเด้อ
ขอบคุณครับพี่เพชรขอบคุณครับพี่เพชร
ครับ
ครับเสียใจด้วยนะ
ครับ ครับครับเสียใจด้วยครับ
เดินทางปลอดภัยค่
เสียใจด้วยเด้ อ
ครับ
ขอบคุณค
ะ
ครับ
รับ
ครับ ขับรถดีๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คิวเต้ครับ
ครับ
อืม
ก็
อันนี้ก็คือแอดมินเพจพี่นัทนะคะ
อืม
FC ทุกคนนะคะ ก็ FC จะรู้จักคิวเต้คิวเต้ก็คือแอดมินเพจพี่นัท
ถ้าท่านที่มาดูไลฟ์สดของพวกเราบ่อยๆก็จะเห็นแบบคุณคิวเต้
คิวเต้ ใช่คุณคิวเต้จะเข้าไปทุกช่อง
มา ใช่มาคอมเมนต์มาอะไรมา
ใช่
มาทักทายนะ
ดูแล take care FC ทุกคน
ใช่ ใช่ ไม่ต้องจอบกันขนาดนั้นกำลังไอ้นี่ค่ะ
นะครับก็วันนี้ก็เป็นข่าวร้ายของน้องคิวเต้ก็คือคุณยาย
คุณยายเสีย
เสียนะครับพวกเรา
แล้วก็ พวกเราสองสลึงก็ร่วมกันทำบุญ
ก็ ครับ
กับให้น้องคิวเต้ไปนะคะร่วมกันทำบุญนะคะ
ครับ ครับ
ถึงเงินมันจะไม่มากนะคะ FC เนาะเราก็
ครับ ให้ตามที่เราไหวแหละเนาะ
ใช่ให้ตามที่เราไหวก็
ครับ
เราก็เขาดูแลเราเราต้องดูแลเขา
ครับ
เขาเป็นแอดมินเพจเราเราก็ช่วยได้ตามที่เราจะช่วย
อืม ครับ
แค่นั้นเองเนาะนะคะแค่นั้นเอง
นี่แหละคนเราก็เกิดมาก็มีเจ็บแก่เจ็บตายธรรมดา
เกิดแก่เจ็บ ใช่
เกิดแก่เจ็บตาย
นะครับ
ขอให้คุณยายของคิวเต้เนาะไปสู่
เป็นธรรมดา
นะครับ
ภพภูมิที่ดีนะคะ
ครับ
ขอให้ อะไรล่ะ ไปสู่สัมภายภพที่ดีเนาะนะคะเนาะ
อืม ครับ
ขอให้ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะคะเนาะ
ครับ
คนข้างหลังก็สู้เด้อเด้อ
นะคะ คนข้างหลังคิวเต้ก็ถ้าดูคลิปของพี่นัทอยู่นะสู้เด้อขับรถขับลาไปกับพิษณุโลกนะคะก็
ต้องระมัดระวังด้วย
ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะ
นะครับ ก็พวกเราก็เป็นกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจนะครับขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ
เนาะ ใช่นะคะ ใช่สองสลึงพี่สองสลึงก็ เป็นกำลังใจให้คิวเต้พี่เพชร
ครับ
นะคะพี่เบียร์นะคะ
25 สตางค์
แล้วก็ พี่นัทนะคะเป็นกำลังใจให้คิวเต้นะคะพร้อมเมื่อไหร่กลับมาเจอกันในช่องนะคะ
ครับ ครับ
น้องๆสู้ๆนะคะ
สู้ๆครับ
ครับขอบคุณ FC ทุกคนนะคะขอบคุณ FC ทุกคนด้วยนะคะที่แสดงความเสียใจกับคิวเต้มาเมื่อตอนหัวค่ำเนาะ
เออ ครับ ตอนหัวค่ำครับ
นะคะตอนหัวค่ำนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีทุกคนนะคะเนาะโอ้ยเนาะผู้จะจอบเพจยังคอยจะทำคลิปนะโอ้ย
อืม
FC ข้างล่างก็วุ่นวาย
อันนี้ก็กวน <laughs> อันนี้ก็กวน
ไอคนนู้นก็กวนอ่ะหนูจะทำยังไงนะคะ
คือกันครับ
FC นี่ข้างล่างก็วุ่นวายวันเว้นในพ่อก็วุ่นวายโอ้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 ย
โอ้ย
นะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะก็
ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชม
นะคะเดี๋ยวนะ
ก็เสียใจด้วยนะครับนะฮะสู้ๆนะฮะ
กำลังจะซึ้งนะคะขอเสียใจด้วยนะคะสู้ๆนะคะเนาะ
สู้ๆเรา คนที่อยู่ก็ต้องสู้ต่อไป
คนที่อยู่ก็
ดิ้นรนต่อไป
ใช่คิวเต้ก็
นะครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับ
สู้ต่อไปพี่นัทเป็นกำลังใจให้ได้แค่นี้เนาะคะ
คุณคิวเต้
ครับ
เราดูแลเขาเขาดูแลเราใจ
ด้วยนะคะที่สูญเสียคุณยายไป
ครับ
เขาใจเรานะคะ FC
นะคะก็
ครับ
คนเราทุกข์สุขเสียใจก็จะเห็นกันตอนนี้แหละนะคะ
สู้ๆนะคะ
ครับ
เป็นกำลังใจ
FC เนาะ
ครับ
ให้นะคะ
ขอบคุณนะคะเห็นใจกันยามยากนะคะขอให้
อากาศดี
คิวเต้สู้ต่อไปลูกเนาะเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ขอบคุณพี่ๆนะ
ครับสู้ๆ ครับมีโอกาสก็มาเจอกันนะ
FC ใช่นะคะ
ยินดีต้อนรับนะครับ
ยินดีต้อนรับขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้คิวเต้ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้ะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบาย
ครับ ครับ แล้วก็บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้น้องคิวเต้